ซึ่งลักษณะเช่นนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นผมย้ำนะในช่วงของสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนั่นบอกเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่นะถ้าหุ้นส่วนเห็นแบบนี้นะมาเมื่อไหร่นั่นคือเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็สังคมเป็นสำคัญว่ารัฐบาลมันแก้ปัญหาไม่ได้พอแก้ปัญหาไม่ได้สิ่งเหล่านี้ประชาชนคือต้องการการยึดเหนี่ยวทางจิตใจ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเกี่ยวข้องกับน้องไอซ์นะครับเชื่อมจิตก็ปรากฏว่าเป็นประเด็นที่มีการพูดกันเยอะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะว่าตกลงเป็นยังไงนะฮะเขาสามารถเชื่อมจิตได้หรือไม่และจะเกี่ยวข้องกับพวกเราอย่างไร
งั้นน้องไนซ์จะเชื่อมจิตแล้วครับ น้องไนซ์คือน้องไนซ์สามารถกำหนดคนที่สามารถขึ้นสวรรค์ตกนรกได้ ชื่อน้องไนซ์ตอนนี้เป็น พญานาค ที่ว่าองค์เพชรพัทรนาคานาคราช
นะครับพี่
คุณพี่แทนคุณนับถือศาสนาอะไร
ศาสนาพุทธครับ
พุทธแท้นะ
พุทธแท้ครับพุทธแท้
โอเคไม่พูด
ไม่มาคุยเลยพี่มาคุย
ไม่ถามว่าถามเดียวครับ
ไม่แล้วพี่คิดว่าทำอย่างเงี้ยกับเด็กเนี่ยมันยุติธรรมกับเด็กไหมกับครอบครัวเขาไหม
รายละเอียดเป็นยังไงครับ
เป็นยังไงพี่มาอยู่ใกล้ๆมาผมตอบให้ฟังมา
เรื่องไหนเรื่องไหน อ่า
ผมตอบให้ฟังมานะครับอันเรื่องแรกเลยนะครับ
ครับ
คือการที่เราเนี่ยมีเขาเรียกว่าจินตนาการแล้วกันนะครับในการบอกว่าเด็กเนี่ยมีเป็นองค์สมมุติ
นี่คือคำพูดของแม่เขานะฮะ
นะ นะครับอันเนี้ยไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ว่าการที่พอเด็กออกมาเนี่ยเกิด
เป็นองค์สมมุติพระพุทธเจ้า
นะครับคือผู้ใหญ่พูดเนี่ยผมยังไม่ติดใจแต่ว่าพอเด็กพูดมาแล้วเนี่ยแล้วการที่จะพยายามสร้างสิ่งแวดล้อมสร้างบริบทให้คนเชื่อถือว่าเด็กเนี่ยเป็นองค์สมมุติพระพุทธเจ้าหรือว่ามีการตัดต่อภาพนะครับนำหน้าไปแปะที่รูปที่เห็นก็รู้แล้วว่าเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นการสอนในลักษณะที่อาจจะสุ่มเสี่ยงในการทำให้คนเนี่ย เป็นการลบหลู่ศาสนานะครับ
คำถามคือ
คำถามคือลักษณะการหาประโยชน์โดยไม่ชอบนะครับกับเด็กในลักษณะที่อาจจะเสี่ยงต่อความที่ไม่ปลอดภัยคือทำให้เด็กเนี่ยนะครับเข้าใจผิดหลงว่าตัวเองเนี่ยมี อภิญญามีอิทธิฤทธิ์จริงนะครับแล้วก็มีการแสวงหาผลประโยชน์คือมีการจัดคอร์สเชื่อมจิตอย่างการเชื่อมจิตด้วยการนั่งสมาธิเข้าหากันแล้วก็เชื่อมเหมือนเชื่อม Wi-Fi เนี่ยมันคงไม่ได้เป็นอย่างนั้นเชื่อมอินเทอร์เน็ตคงไม่ได้เป็นอย่างนั้นถูกไหมครับเราสองคนเนี่ยสมมุติเรามีจิตมีอภิญญาเราจะไปเชื่อมจิตถึงกันเนี่ยต้องผ่านอะไรบ้างครับ
ไม่ใช่ผมถามว่าคำถามที่จะถามผมเนี่ย
ครับ
ประเด็นไหนถามว่าอะไร
อันนี้พี่เป็นใครนะฮะเป็นพ่อ
อ๋อ
ทนายธรรมราชที่ฟ้อง
ทนาย
ครับ
เรา
อ๋อไม่ได้ถามอะไรพี่ก็ถามคำถามที่ว่าถามให้ตำรวจสอบถามนั่นเองไม่ไปสอบเส้นทางการเงินอย่างที่พี่เคว่าแล้วก็สิทธิ์ในการตรวจสอบก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนนะครับเพราะว่าอันนี้ก็เปิดในสาธารณะและพี่เดือดร้อนอะไรด้วยครับ
ไม่ใช่เมื่อสักครู่เนี่ยผมเดินเข้ามาถูกไหมแล้วบอกว่าจะถามผมถูกไหมเมื่อกี้ที่พูดเนี่ยจะถามผม
ถามว่าอะไรถามว่าอะไร
อ๋อจะถามผมในเรื่องของน้องไนท์ว่าที่ยกมาสักครู่เนี่ย เมื่อกี้บอกจะถามผมแต่ท่านก็พูดไปเรื่อย
ไม่ใช่
เขากำลังให้เหตุผล
คือ
ตกลงจะถาม
ผมกำลังให้ผล
ไม่เดี๋ยว
ผมก็เลยถามไงว่า
ไม่ใช่ถ้าพี่มาผมจะถาม
เอาใหม่คุณเดินมาถามเดี๋ยว
จะถามผมว่าอะไร
คุณเดินมาเนี่ยคุณถามว่านับถือพุทธหรือเปล่าเขาตอบไปแล้ว
จะถามหรือไม่ถามเอางี้ก่อน เขาตอบแล้ว
ตอบแล้วว่านับถือ
แล้วจะถามผม
ทีเนี้ยคุณจะฟังไหมเขาจะพูดต่อ
อ้าวงั้นผมถามแล้วกัน
ก็เมื่อกี้เขาบอกเขาจะถามผม
ก็ถาม
แต่ถ้าไม่ถามผมจะได้ออกไง
ไม่เป็นเอา
ถาม
ถามไหมถาม
แล้วแต่
เรื่องพรบคุ้มครองเด็กเนี่ย
หรือไม่ถาม ครับ
ไอปี46เนี่ย มาตรา26 27เนี่ยพี่ว่าเข้าข่ายไหม
คือพรบคุ้มครองเด็กมาตรา 27 เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องการ เผยแพร่ ภาพของเด็กสู่สื่อสาธารณะ ทำให้เด็กเนี่ยเกิดความอับอาย แม้จะไม่ใช่เข้าข่ายหมิ่นประมาทนะ มันก็เป็นข้อห้ามตามมาตรา 27 ซึ่งในอนาคตเนี่ยหรือเพื่อให้เด็กถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันเข้าข่ายมาตรา 27 แล้ว
ไม่ใช่ฮะมันเป็นเรื่องการแสวงหาผลประโยชน์ด้วยโดยไม่ชอบกับเด็กครับ
ไอ้ตรงนั้นมันเป็นอีกประเด็นหนึ่งถ้ามองว่าการ
พี่ว่าใช่ไหมพี่ว่าใช่ไหมอ่ะ
ผมว่าไม่ใช่ครับ
พี่ว่าถ้าเอาเด็กคนหนึ่งอ่ะ
คืออันนี้เราไม่ชี้ถ้าท่านเห็นตรงไหนว่ามันผิดเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดี
แน่นอน
แล้วไปว่ากันชั้นศาล
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แต่ถ้าแจ้งแล้วเท็จก็ถูกดำเนินคดีมันเท่านั้นเอง
แน่นอนครับแน่นอนเข้าใจพร้อม172
มันไม่มีอะไร
173 137พร้อมหมดนะ
ครับ
แล้วถ้าใครหาผลประโยชน์กับเด็ก
คือตอนนี้ผมก็ไปแจ้งแล้ว
อี้เป็นคนร่างเป็นกรรมาธิการร่างเรื่องนี้เปล่าตอนนั้น
ไม่ปัญหาเรื่องเด็กผมเป็นคนทำมาตลอดครับ
คืออย่าอ้างกรรมาธิการเลย
อ๋อเป็นคนทำมาตลอดนะ
รัฐมนตรีติดคุกไปกี่คนแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าทนายติดคุกก็เป็นไปได้ไหม
คืออย่างนี้อย่าง
มีเหมือนกันครับ
กัน
ที่ผมเรียนคุณเคเมื่อกี้นะฮะ
มีเหมือนกัน
ถ้าคุณกี้เห็นว่ามันผิดกฎหมาย
ทนายติดคุกก็เยอะนะ
ไปฟ้องศาลครับ
เยอะครับ
ครับครับครับ
ศาลตัดสินคุณกี้ไม่ใช่ผู้พิพากษา
เพราะฉะนั้น
ไม่ใช่ครับใช่ครับ
กรรมาธิการหรือใครก็ตามแต่อย่ามา
ก็ไม่ถ้าพูดอย่างนี้คือการกล่าวร้ายแล้วก็ตัดสินว่าเขาผิดแล้ว
คืออย่าเอาตรงนี้มาอ้าง
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่คือกฎหมายมันมี
รัฐมนตรีก็ติดคุก
กฎหมายมันมีอยู่แล้วพี่
นะ
เดี๋ยวผมประเด็นเดียวคือคุณกี้คุณเป็นผู้พิพากษาหรือเปล่า
เรื่อง ไม่ใช่
ถ้าคุณผู้พิพากษาเนี่ยคุณพูดได้ตอนนี้เรา
ผมฟัง
มัน
ยังไม่สู่กระบวนการชั้นศาล
ไม่เป็นไรให้เขาพูดไปเลยมีการอัดอยู่แล้ว
ใช่คือผมไม่ได้ตัดสินมันเป็น
พูดได้เลยครับ แต่ในเท็จก็
แต่
สิทธิ
ฟ้องกันเอง
ที่คุณพูดมาคุณตัดสินหมดแล้วมาตรานั้นมาตรานี้คือผิด
ไม่ใช่มันเป็น ไม่ใช่ครับ
ที่คุณบอกตะกี้เราฟังอยู่
เนี่ยพี่กำลังกล่าวหาผมอยู่
ไม่ได้กล่าวหาคุณพูดเองผมฟังคุณตะกี้
คือ มันมีกฎหมาย
ผมนึกว่าคุณไปฟ้องศาลเลยถ้าผิด
ใช่ครับประชาชนทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ในการศึกษากฎหมายถูกไหมครับเพื่อที่จะไม่ทำความผิดกฎหมาย
พี่ เอาอย่างนี้พี่ด้วยความเคารพเลยเป็นผู้ใหญ่กันแล้วเอาทีละฝ่าย
อ่ะ ครับ โอเค
เอาอี้มา
โอเค
เมื่อกี้เขาแถลง
ก่อน
ที่ร้องเรียนเนี่ยหมายความว่าเขาร้องเรียน ทั้งในส่วนของเขาร้องว่าร่วมกัน คำว่าร่วมกันหมายว่าร่วมกันสร้างเรื่องราวอันเป็นเท็จ สร้างผู้พิเศษ ทั้งที่มันไม่มีอยู่จริงเขาว่าอย่างนี้ แล้วก็เพื่อจะให้ประชาชนนี่หลงเชื่อคำว่าประชาชนที่ไปปฏิบัติเนี่ยเป็นผู้มีความรู้ความสามารถทั้งนั้นนะครับไปหลอกเขาไม่ได้หรอก เขารู้เขาพิจารณาได้ แล้วก็ประมาณว่าพอหลอกลวงคนได้แล้วเนี่ย ก็จัดกิจกรรมรับเงินนั่นหมายความว่ากำลังจะโยงไปสู่ข้อหาฉ้อโกงประชาชน ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่เขาพูดไม่หมดเขาไม่รู้ข้อเท็จจริง
วันนี้ก็มาในประเด็นเรื่องของการให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ตรวจสอบพฤติการการใช้ประโยชน์ในเรื่องนี้กับเด็กเยาวชนนะครับว่ามีใครบ้างที่เกี่ยวข้องและเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างครับ
ครับจากที่มีข่าวที่บอกว่าเขาให้สัมภาษณ์ว่าน้องไนท์เนี่ยไม่มีการแอบอ้างแต่มีสื่อบางสื่อซึ่งไปรวบรวมบทสัมภาษณ์ของพ่อแม่น้องไอซ์ อยู่ในนี้ฮะน้องไนท์นะฮะอยู่ในนี้ครับมีบางข้อเนี่ยบอกน้องไนท์เริ่ม อะไรอ่ะเป็นองค์ภัทรนาคานคราชอวตารลงมาเกิดได้รับภารกิจจากพระสักยมุนีพระพุทธเจ้า อันเนี้ยเป็นการแอบอ้างหรือไม่ต้องฝากทางเจ้าหน้าที่ช่วยไปตรวจสอบแล้วอีกข้อหนึ่งที่บอกว่าการไปฟังธรรมะของน้องไนท์เนี่ย ไม่เสียเงินแต่เรามีหลักฐานนะฮะ คอร์สเชื่อมจิต เริ่มที่ 1,900 บาท แพงที่สุด 4,200 บาทเมื่อกี้ผมตั้งคำถามกับทนายเขาตอบว่าเป็นคนจัด ทีเนี้ยตำรวจต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงินฮะ ว่าเงินเหล่านี้ไปไหน เนื่องจากคุณแอบอ้างว่าคุณไปทำสมาธิฟรีไม่เก็บเงินแต่นี่คือหลักฐานที่มีอยู่แล้วมีผู้เสียหายซึ่งเพจเป็นหนึ่งหรืออ้อได้เอามาเปิดเผยแล้วว่ามีการโอนเงินกันขึ้นจริงอย่างที่ผมบอกเลยฮะ การบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยหรือบิดเบือนหลักศาสนาเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เลวร้ายแต่ที่เลวร้ายกว่านั้นนักกฎหมายบิดกฎหมายมาฟ้องประชาชนเนี่ยอันนี้ต้องพึงระวัง
อย่างแม้กระทั่งท่านพระอาจารย์พยอมนะครับขออนุญาตพาดพิงถึงท่านนะครับไม่เสียหายอะไรนะครับท่านก็ยังพูดถึงว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ที่เห็นจากในข่าวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงคิดว่าเราควรจะช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนานะครับผมไม่ได้โจมตีว่าเด็กคนนี้จะต้องเป็นเด็กที่ไม่ดีไม่ใช่นะครับแต่การที่มีการแสวงหาผลประโยชน์ที่อาจจะทำให้เขาเข้าใจผิดว่าตัวเขาเองเนี่ยถึงขั้นไหนขั้นไหนแล้วโดยที่ยังไม่ได้บวชเรียนนะครับจะอ้างว่าเป็นอะไรนะพญานาคาพญานาคเนี่ยแน่นอนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่อาจจะเชื่อได้แต่ว่าเมื่อมีการเก็บเงินเก็บทองเก็บค่าเข้าคอร์สราคาเท่านั้นเท่านี้ เพื่อเชื่อมจิตไอ้คำว่าเชื่อมจิตนี่คืออะไรครับใช้ Wi-Fi ใช้บลูทูธใช้อินเทอร์เน็ตใช้ 5G หรือว่าเป็นระบบไหนนะครับผมก็อยากจะรู้เพราะว่าอันนี้เพื่อเป็นการตรวจสอบนะครับไม่ได้เป็นการตัดสินนะครับแต่ว่าแน่นอนนะฮะเนื้อหาต่างๆที่มากล่าวเนี่ยมันก็ต้องอ้างอิงกฎหมายว่ามันผิดข้อไหน นะครับพรบคุ้มครองเด็กปี 2546 นี่ชัดเจนครับว่าเป็นการแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบกับเด็กเยาวชนหรือไม่นี่เป็นการตั้งคำถามเพื่อตรวจสอบครับ
หนึ่งจะพญานาคก็อยู่บาดาลไปจะเป็นเทวาจุติก็อยู่สวรรค์ไปอยากจะเป็นอนาคามีก็อยู่บนพรหมโลกไปเอาสักที่หนึ่งไม่ใช่จะเป็นมันทั้ง3อย่างอยู่ที่เดียวกันมันเป็นไปไม่ได้ครับไม่รู้ดิผมไม่มีปัญหากับน้องไนท์ผมมีปัญหากับสาวกกับผู้ปกครองมากกว่า
อืม คือมองว่าเป็นการเอาน้องมา
มันเป็นเรื่องของคนที่ไม่มีวุฒิภาวะอะครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องของผู้ไม่มีวุฒิภาวะแล้วก็ว่าในเรื่องของการสนับสนุนหรือส่งเสริมเด็กในทางที่ดีหรือเปล่าในพัฒนาการที่สมควรหรือเปล่าและรวมไปถึงเรื่องการแสวงหาผลประโยชน์
ครับ อืม อืม ครับ
จากเยาวชนเนี่ยโดยชอบหรือมิชอบ
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้ก็ต้องให้ทางพม.หรือให้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้ ชี้ขาดมั้งครับ
ครับ
แล้วก็ จริงๆเรื่องการดำเนินคดีตามพรบ คุ้มครองเยาวชนเนี่ยปี 46 รวมไปถึงกฎกระทรวงปี 49 เนี่ย
ครับ
วิชาชีพอะไรที่ทำได้ทำไม่ได้อะไรที่มันขัดต่อศีลธรรมอันดีเนี่ยก็ต้องมาดูไหมครับถ้าถามว่ามันจะขัดหรือไม่ขัดแต่ขัดแล้วก็กลายเป็นว่าสร้างความวุ่นวายให้เกิดการถกเถียงกันในสังคมเนี่ยผมว่าพม.ก็ดีสำนักงานผู้สแห่งชาติก็ดีก็ควรต้องเข้ามาดูไหมครับ
อืม ครับ
ฮะ
เรื่อง story ต่างๆที่น้องบอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่ make sense ครับสำหรับผมไม่ make sense ครับ
ยังไงบ้างคะอาจารย์
โอ้ยาวอ่ะคุณจะเอาแค่ไหนอะ
เอา
ดอกไม้เหลืองไหว้พระไม่ได้อย่างเงี้ยไปเอามาจากไหนอะ
อืม อือฮึ
ปกติก็ต้องไหว้ได้ดอกไม้อะไรก็ต้องไหว้ได้
ครับ
ค่ะ
นี่มาสร้างเองว่าไม่ได้โอ้ยหลายเรื่องคุณจะเอาเรื่องไหนคุณถามมาสิ
อืม
อย่าง
มันจับเป็นเรื่อง
องค์ภัทรนาคาน
ไปอะ
อ่า
คราชอะไรนี่
ชาติกำเนิดเขาอะไรเงี้ยค่ะ
นาคอยู่บาดาลครับแต่เขาบอกเขาเป็นเทวาจุติเทวาจุติอยู่สวรรค์ครับ
ครับ อืม
อนาคามีอยู่บนพรหมโลกครับ มันเป็นไปไม่ได้อะที่คุณจะแบบว่าคนคนเดียวอยู่อวกาศมั่งอยู่ใต้น้ำมั่งอยู่บนดินมั่งมันต้องมีแหล่งกำเนิดสักที่นึงอะครับ
อืม อืม ครับ
เอาสักอย่างหนึ่งจะพญานาคก็อยู่บาดาลไป
อืม ครับ
จะเป็นเทวาจุติก็อยู่สวรรค์ไป
อืม
อยากจะเป็นพระพรหมอยากจะเป็นอนาคามีก็อยู่บนพรหมโลกไป
ครับ
เอาสักที่หนึ่ง
อืม
ไม่ใช่จะเป็นมันทั้ง3อย่างอยู่ที่เดียวกันมันเป็นไปไม่ได้ครับ
อืม
หลักการพื้นฐานแค่นี้ยังไม่ได้เลยก็ผมว่าน่าปวดหัวนะครับสำหรับผมมันทำให้ดูศาสนาพุทธดูแย่แล้วที่สำคัญตอนนี้ปัญหาผมกำลังมองในเชิงศาสนาผมมองน้อยลงแต่ผมมองในเชิงกฎหมายอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า
ครับ ครับ
เรื่องการแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กโดยมิชอบ
ครับ
นะครับแล้วก็ว่าในเรื่องของพัฒนาการ
อืม
ความเป็นมีวุฒิภาวะผู้ปกครองสภาพจิตของผู้ปกครอง
ครับ ครับ
และไอ้การที่เราส่งพม.ไปเนี่ยเราไม่ได้ส่งพม.ไปเพื่อให้ไปประเมินสภาพจิตเด็ก
อืม
เราให้ไปประเมินสภาพจิตสาวกและผู้ปกครอง
อืม
นะครับว่าผ่านไหม
อืม
วุฒิภาวะพวกคุณได้ไหม
อืม
นะครับปัญหามันอยู่ตรงนั้นไม่ได้ให้ไปประเมินที่เด็กไปประเมินที่ญาติโยมไปประเมินที่ตัวผู้ปกครอง
อืม
ต่างหากนั่นนะฮะที่สิ่งที่ต้องฝากก็คือประมาณนี้ แล้วก็ถ้าจะให้ฝากอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ไอการที่แบบว่าเที่ยวไปแจ้งความคนเห็นต่าง
ครับ
บางคนก็ไปแจ้งความที่สภ.ดอนหัวล่อบางคนก็ไปแจ้งความที่สภ.อมก๋อยบางคนก็ไปแจ้งความที่สภ.สุราษฎร์ธานีเนี่ย
อืม ครับ ครับ
อันนี้ผมมองเป็นการกลั่นแกล้งทางกฎหมายหรือเปล่าก็ต้องฝ่ายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับต้องเข้าไปดู
อืม
ว่ายังไง การใช้สิทธิ์ทางกฎหมายแบบพร่ำเพรื่อแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่นะครับก็ต้องฝากด้วยเพราะว่าตายคนหนึ่งต้องฉีกขาไปอมก๋อยอีกคนต้องฉีกขามาดอนหัวล่ออีกคนต้องฉีกขาไปสุราษฎร์ไหวเหรอครับ
อืม
ดังนั้นก็ ตั้งสติในการใช้สิทธิ์ทางกฎหมายนิดนึงนะครับอย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะใช้สิทธิ์ทางกฎหมายกลับคืนพวกคุณไม่ได้
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยเช่นกันครับ
อาจารย์มองว่าเรื่องนี้มันถึงขั้นที่จะต้องท้าพิสูจน์อะไรกับน้องหรือเปล่า
โอ้ไม่ยากเยอะแยะวิธีพิสูจน์มีมากมายไปถามคุณบีฟักโกสแต่คุณบีฟักโกสก็เป็นผู้ชอบคิดวิธีพิสูจน์อยู่แล้วหรือจะให้ผมก็ได้แพรรี่ก็ได้
ครับ ครับ
หรือตั้งกรรมการมาพิสูจน์ก็ได้คุณจะเล่นไหมล่ะผมมีวิธีพิสูจน์เยอะแยะเรื่องพวกนี้หรือไม่ต้องอะไรมากแล้วแค่ลองทำข้อสอบให้ได้เนี่ย
อืม อืม ครับ
ผมว่าทำข้อสอบนักทำให้ได้แค่นี้ก็พอจะพิสูจน์ได้แล้วว่าน้องเลเวลไหน
อืม
เรามีชุดข้อสอบอยู่แล้วของบาลีสนามหลวงก็มีนักธรรมสนามหลวงก็มี
ครับ ครับ ครับ
ก็ลองไปขอดูแม่กองบาลีแม่กองธรรมเขามีแนวข้อสอบเยอะแยะถ้าคุณทำแล้วคุณสอบผ่านเนี่ยโดยที่คุณไม่เคยร่ำเรียนมาเลยเราก็จะเชื่อคุณ
ครับ
ลองทำไม่ได้อยากจะลองทดสอบสักชุดหนึ่งแม่ชุด 2ชุดลองดูหน่อยว่าภูมิธรรมลึกนักอ่ะ
อืม ครับ
ก็ลองมาสอบนักธรรมดู
ครับ
หรือถ้ามีความเก่งเชี่ยวชาญภาษาบาลีคัมภีร์จะแปลมคธเป็นไทยไทยเป็นมคธก็ไม่ยากก็มีก็หลักสูตรก็มีก็เราไปทดสอบทำดู
ครับ
หรือถ้าจะทดสอบการเชื่อมจิตก็แค่แยกห้องก็เท่านั้นเองแล้วไอ้ที่เชื่อมไปเป็นอะไร
ครับ
คนที่อยู่อีกห้องนึงรับทราบได้ไหม
ครับ
ผมว่าวิธีพิสูจน์มีเยอะแยะครับแต่เราจะใช้กระบวนการพิสูจน์ยังไงถ้าสนใจเรื่องวิธีกระบวนการพิสูจน์ลองแนะนำกองบก.พวกคุณไปถามคุณบีฟักโกสดูเขาสายนี้เขาสายพิสูจน์เขาจะมีกระบวนวิธีที่พิสูจน์แบบเด็ดๆเยอะ
ดูเหมือนแม่ของน้องเองเวลาเราถามคำถามอะไรไปก็จะโยนให้ไปถามน้องอย่างเดียวเลยทางอาจารย์
แล้วเวลาคุณตอบคุณตอบเองทำไมบางทีคุณก็เห็นคุณตอบเอง
ครับ
คุณชอบขยายเป็นภาคขยายให้น้องประจำอยู่แล้วนี่
อืม
ก็ไม่รู้นะแล้วแต่พ่อแม่เขาผมไม่มีปัญหาหรอกแต่อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเด็กอ่ะพ่อแม่ผู้ปกครองจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
ครับ
คุณจะบอกว่าน้องเป็นคนพูดน้องเป็นคนพูดเอาแล้วคุณเป็นผู้ปกครองอ่ะ
ครับ
คุณจะมาปฏิเสธได้ยังไงอ่ะคุณไม่ควรปฏิเสธเพราะคุณเป็นผู้ปกครองไงดังนั้นผู้ปกครองมีหน้าที่ยังไง
ครับ
อย่าเที่ยวใช้พรบคุ้มครองเด็กปี46ไปจัดการคนอื่น
ครับ
ลองอ่านตัวเองบ้างว่าตัวเองเข้าในมาตราไหนไม่ใช่เอะอะไปใช้27ในขณะที่28กับ29มันรอเชือดคุณอยู่
ไม่มีใครมีปัญหากับน้องเขานะครับคุณแม่ แนะนำคุณแม่ไปตั้งศาสนาใหม่ ปัญหาทุกอย่างจะจบ ส่วนนักข่าวมือถือ เอาแล้วแม่ยังกล้าไปแย้งแพรรี่ ว่ายังไปไม่ถึงอนาคามี จะรู้ได้ยังไง แล้วอะไรที่บิดจากพุทธประวัติอะ อ้างลูกตลอดเลยนะครับ วันนี้เราให้แพรรี่เป็น MVP ของวันนี้ ชอบการฟาดของนางมาก ฟาดแบบเอาข้อมูลมาฟาดอะไม่ใช่ฟาดไปเรื่อยเปื่อย จริงๆอะอยากให้มีอีกวันที่เอาพ่อแม่น้องมาเจอกับแพรรี่เลย อาจารย์จาตุรงค์เขาก็พูดถูก เด็กอ่ะเป็นผ้าขาวอยู่ที่พ่อแม่แหละเอาอะไรไปแต่งเติมให้เขาวัยเนี้ยอยากให้เขาได้เล่นได้เรียนรู้เถอะ ดูจบตอนนี้รู้สึกสงสารน้องเขามาก ในมุมของเรานะ ถ้าน้องเขาโตมาจะโดนเพื่อนๆล้อไหมว่าครั้งหนึ่งเคยทำอะไรแบบนี้ สังคมไทยอ่ะเอาแบบไม่ดัดจริตเลยนะ เหยียบคนเก่งมาก แล้วคิดว่าน้องเขาโตมาจะเหลือหรอ คนที่น่าสงสารที่สุด ก็คือน้องเขานั่นแหละพ่อแม่ช่วยคิดหน่อยน้องเขาจะอยู่ในสังคมยังไงเมื่อโตมา เสริญนักข่าวมือถือ
นะครับ มันเพี้ยนกันไปแล้วครับผมว่านะ คือถ้าเกิด ผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อนะแต่ถ้าเกิดว่าเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือกลับชาติมาเกิดจริงเหมือนผมไปเจอไอ้หมอดูผมเนี่ย ไอ้หมอทรงผมเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อทรงเจ้าเข้าผีอะไรนะแต่เขามาชี้เลยเฮ้ยมึงเนี่ยไม่นับถือกูนะ วิญญาณผีใจโหงขี่คอมึงมามืดหมดเลยนะ เฮ้ยมันไม่รู้จักว่าเราเป็นใครไม่รู้จักว่าผมเป็นใครตำรวจเพราะผมใส่กางเกงขาสั้นเสื้อตัวหนึ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์ยืมมอเตอร์ไซค์เก่าๆเขาไป มันยังรู้และเสือกมาถ่ายว่ามึงจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งทั้งที่มันไม่รู้ว่าผมเป็นพ่อค้าหรือรับราชการ มันก็มีเขานะครับ หรือว่าหมอดูอีทีตังอยู่ในกระเป๋าผมนะมันบอกเลขถูกไอ้อย่างเงี้ยผมก็พอเชื่อนะครับ เด็กคนนี้ท่านก็ทดสอบอย่างนี้ครับท่านไปปุ๊บเนี่ย ให้เขาทายก่อนเลยว่าท่านมีเงินในธนาคารเท่าไหร่ ถ้าเขาทายถูกนะอันนั้นก็ ชักเข้าท่า
ที่ผ่านมาก็มีทางกลุ่มเสื้อแดงก็ไปร้องที่จะให้มีการตรวจสอบให้มีการเอาผิดทนายความก็ไม่ยอมน้องไอซ์ก็ขู่จะฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้ ก็เป็นประเด็นทางสังคมในหลายวัน นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็มีการกล่าวหาว่าทำตัวเป็นพระพุทธเจ้าเชื่อมจิตได้พระพยอมบอกว่าถ้าน้องไอซ์ นะฮะเป็นไปได้ก็ขอให้ไปบวชจะสร้างศรัทธามากขึ้นจะขยายเรื่องของพุทธศาสนามากขึ้น ประเด็นที่น่าสนใจก็มีการโต้เถียงเกิดขึ้นแหละบอกว่าอ้าวตกลงจ่ายเงิน 1,900 บาทไปเข้าคอร์สแบบนี้แล้วจะได้อะไร จิตแล้วมันจะเป็นยังไงเชื่อได้ไหมเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงหรือไม่ก็มีการโต้เถียงกันในโซเชียลมีเดียอย่างดาษดื่น เรื่องนี้นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ เหตุการณ์ที่จะเกิดแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นครูกายแก้วนะครับจำได้ไหมฮะเรื่องครูกายแก้วกลางกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบูชาผี เรื่องของความเชื่อทางศาสนา เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ในช่วงไหนทราบไหมฮะจะเกิดขึ้นในช่วงจังหวะ เศรษฐกิจตกต่ำเมื่อไรก็ตามเศรษฐกิจตกต่ำเราจะเห็นเหตุการณ์และพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอย่างดาษดื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมองผี นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบูชาผี การบูชาพระเจ้า ใช้หลักมันยืนอยู่บนหลักเดียวกันคือหลักของความเชื่อหนึ่งความเชื่อด้านศาสนา นะความเชื่อเรื่องผีปีศาจ ความเชื่อเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะ ในช่วงระหว่างนี้ ถ้าสังคมเป็นแบบนี้เมื่อไหร่นั่นบอกได้เลยว่าเศรษฐกิจมันกำลังตกต่ำคนกำลังต้องการสิ่งหนึ่ง คือเรื่องของการยึดเหนี่ยวจิตใจ ส่วนใครจะทำอะไรยังไง เป็นเรื่องของ พฤติกรรมและความเชื่อและการกระทำของแต่ละคนแต่ละกลุ่ม นะครับเรื่องครูกายแก้วก็หนักกว่า น้องไอซ์เลยซ้ำไปนะครับซึ่งคนที่ชอบก็บอกชอบคนที่บอกไม่ชอบก็อ้างว่าเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า พระ นักวิจารณ์นะฮะก็ถึงขั้นว่าเอาให้ไปบวชเลย นะฮะพระพยงพยอมนะฮะ วิพากษ์วิจารณ์ส่วนมากก็แกก็ออกมาด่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 าโอ้โหทำตัวเป็นเขาเรียกว่าไง เป็นพระอรหันต์เป็นผู้สำเร็จทุกอย่างทุกอย่างแกพูดต้องถูกหมดอะไรประมาณนี้นะฮะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ข้อเท็จจริงแล้วมันเกิดจากสภาวะสังคมเศรษฐกิจและก็การเมือง ตอนนี้ปรากฏว่าไงสังคมก็มีปัญหา นะครับสังคมมีปัญหาเพราะเศรษฐกิจเห็นไหมฮะเศรษฐกิจกำลังตกต่ำไปทางไหนเศรษฐกิจก็ตกต่ำ นะการเมืองตอนนี้เหมือนจะเสถียรเหมือนจะนิ่งแต่ปรากฏว่าก็เกิดความขัดแย้งกันอยู่เรื่องของการนิรโทษกรรม นะฮะเรื่องของ ความยุติธรรมตอนนี้ก็คงเห็นเรื่องของนักโทษเทวดาที่อยู่ชั้น14การต่างประเทศก็ไปสร้างความขัดแย้งกับเขาไปทั่ว นะครับ ทำให้ภาพรวมเนี่ยมันทำให้สภาวะเศรษฐกิจมันตกต่ำพอตกต่ำเสร็จ สิ่งที่ตามมานะคนก็ต้องการสิ่งที่เรียกว่ายึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับการยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นปัจจัยสำคัญนะฮะ ที่ประชาชนต้องการนะครับเรื่องของการยึดเหนี่ยวจิตใจ การยึดเหนี่ยวจิตใจนะฮะจึงมีตัวแปรตามออกมามากมายมีศาสนามีลัทธิมีความเชื่อออกมามากมาย ถ้ามีความเชื่อทางศาสนามีลัทธิทางศาสนาก็พยายามจะสร้างลัทธิใหม่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคริสต์ก็มีนิกายต่างๆเกิดขึ้นอิสลามก็เหมือนกันฮะก็มีนิกายเกิดขึ้นพุทธก็พยายามสร้างนิกายเกิดขึ้นเหมือนกัน หลักนี้ก็เป็นการกลยุทธ์ตัวแปรตามเขาเรียกการสร้างนิกายนะฮะขึ้นมา ซึ่งที่ผ่านมาเรามีนิกายอะไร ธรรมกายใช่ไหมยกตัวอย่างที่ธรรมกายศาสนาพุทธก็มีธรรมกายโผล่ขึ้นมานะซึ่งถามว่าอยู่ใน ธรรมยุทธ์ กับมหานิกายหรือไม่ก็ไม่ใช่นี่ก็จะสร้างธรรมกายขึ้นมาใหม่ไปสร้างอีนิกายหนึ่งขึ้นมาเป็นเจ้าลัทธิขึ้นมานะครับ ซึ่งลักษณะเช่นนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นผมย้ำนะในช่วงของสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำนั่นบอกเมื่อไหร่มาเมื่อไหร่นะถ้าหุ้นส่วนเห็นแบบนี้นะมาเมื่อไหร่นั่นคือเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็สังคมเป็นสำคัญว่ารัฐบาลมันแก้ปัญหาไม่ได้พอแก้ปัญหาไม่ได้สิ่งเหล่านี้ประชาชนคือต้องการการยึดเหนี่ยวทางจิตใจนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธาภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลร่วงรินทาแผ่นดินเอาไว้ เอาประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวิต จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธาภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งค คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมี แผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ถ้าแผ่นดินเอาไว้ ประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม